สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะวันนี้เฮามาทางเพื่อนแม่ครัวเพิ่นพี่น้องวันนี้จักกูได้เห็ดอันใส่หมวกซี่ใหญ่ๆจื้อก็บ่ได้นะพี่น้องผู้งาม
สบายดีพี่น้องฝากกดติดตามช่องเขาได้พี่น้องเจกับเรา
โอ้
ฝากก่อนพี่น้อง
<laughs>
ฝากวะ ฝากอะไร
เฮาจะมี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 หยังกินบ่นี่ลาบ
ลาบซีดแกงขี้เหล็ก
โอ้แกงขี้เหล็กว่าซั่น ลาบซีนแกงขี้เหล็กเพิ่นว่า
ลาบซีนแกงขี้เหล็กแกง
แม่ครัวก็มาจากทางน้ำมุงใหญ่ก็มีเนาะ
ใส่ข้าวเบื่อบ่
น้ำมงใหญ่น้ำมงน้อย
น้องเต้
น้องแต่
แม่น
รถสว่าง
อ่าคือหลายแท้ <laughs> โน้สว่างกับน้องเต้ก็มีอันเดียวกันนั่นล่ะ
น้องละผูกก็มี
ไปเสียไปให้ไฟบ่จัก
สิลาบซีนพี่น้อง
เนาะ บ้านน่ะมีอยู่สามบ้านพี่น้องน้ำมงใหญ่น้ำมงน้อย
ย่อแขกเนาะมื้อนี้ โอ้ยมีดน่ะก็อย่าเอาขึ้นน้ำลาย
น้องแต้พี่น้อง
มีดน่ะ
สรุปก็คือน้ำมงอันเดียว
น่ะจบ
น้องละผูกโน่นสว่างเฮ้ย
เออได้แต่สิซื้อบัดสุดท้าย
อ๋อ
สว่าง
ก็คือหน้าโมงบ้านเดียวพี่น้อง
อ๋อจบบ่
จบแล้ว
เป็นขึ้นขึ้นกับบ้านเดียวพี่น้อง
นี่ลาบซีนแน่เนาะมื้อนี้ อาจจะมาทาง โอ้โอ้โอ้เอ็งเหยียบมา
ว่าแต่ว่าสิ
<laughs> อาจจะมาทางป้าอ้อยฮะป้าอ้อยเป็นยังสิตามแจวเฮ็ดหยัง
ใส่แกงใส่แกง
ขางัวจะโตก็เฮ้ยนั่นน่ะ
ตัวหนึ่ง
งัวตัวหนึ่ง งัวตัวหนึ่งพี่น้องสีแกงบ่นี่แกงหยังอันนี้
แกงแกงเนื้อแกงเนื้อแกงตีนแกงกระดูกนี่แหละ
ป้าอ้อยก็บ่สบายดีเฮาเลย
บ่อะสบายดีสนะของมา
ผู้งามเบิ่นี่ผู้งามพี่น้อง
โอ้ยเสียดายบ่มีเงินเด้เนาะ
เสือ <laughs> บ่มีเงินตอนนี้น่ะ
บ่มีเงินอลีนี่แหละคันมีให้แล้วขายหน่อย
มื้อแลงเจอกันได้ว่ะ
แรงเจอกัน เลี้ยงเบียร์ป้าอ้อยหน่อยเด้อ
ผู้ใด
เอาไปเด้อนี่ไปที่สุกนี่
เห็นบ่
เออ
สุกเอาไป
แรงเจอกันเลี้ยงเบียร์ป้าอ้อยหน่อยเด้อ
จักไผสิเลี้ยงไผเนาะพี่น้องจังว่ากันมื้อแลงเนาะ
จะไผสิเป็นไผ
จักไผสิเป็นไผจักแม่ครัวหาเนาะนี่ป้ากองข้าวใหญ่ขาไผอันนี้นะ กองข้าวใหญ่พี่น้อง
เอาหอมแม่
ไม่กองข้าวใหญ่พร้อมเนาะ
เอาหอมแม่แน่
ให้เจ้าเบิ่ง อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็สิแกงนะป้าอ้อยเนี่ย
อันนั้นนะแม่น
ใช่แล้วใช่แล้วอันนี้แต่
ใช่หม้อหนึ่งแล้วพี่น้องอ่าตัวนี้น่าสิเป็นตาแซ่บ
หมอพิเศษตัวนี้นะ
อ่าคือเบิร์ดแต่สาไพ่นะ
ยินบ่เฮ้ย
พี่เกเฮ้อ
หมอพิเศษตัวนี้หมอแม่ครัว
บ่เฮ้อเฮ้อที่พิเศษอีกเขาสิมาเบิ่งครัวไปลักษณะ
แกงอ่ะสีเข้มๆแน่
ใส่กระดูก
เอาเกลือใส่อีกก็ได้
ใส่กระดูกบ่แม่นี่
ใส่กระดูกหมู
ใส่กระดูกหมู แกงขี้เหล็กใส่กระดูกหมูพี่น้องมามาแซ่บๆน้องกัน
แข็งเอาแต่น้ำแข็งบ่
โอ้ยมาไผ ทางนั้นบ่สิซีมนั่น
เอากระติกไม่ถอยใส่
ทางนี้สิซีมมาเบิ่งทางนี้
ไปเด้อไป
นี่กระติกมันนี่อยากเอามา
แม่ครัวหน้าแดงสิซิม
หาแม่เด้อแม่เจ้าหน้าแม่ไม่เฒ่าเด้ออย่าไปนะแม่แม่เช้ามาให้ดอก
ปากกระแดก
เป็นอะไร
ใส่อีเกลือเขาว่า
วายเกลือพี่น้องเกลือ <laughs> หนึ่งขาวเนาะทางนี้กันนะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
โอ้น
นี่แม่อยากแววในบทเขาจะเอาให้
แซ่บว่าซั่นครับแซ่บจังได๋เพิ่นเพิ่มเกลือ
แซ่บแล้วบัดนี้นะพ่อไม่ต้องเพิ่มยัง
มาสัมภาษณ์ใหม่
เดี๋ยวน้ำแข็งเอาแต่น้ำแข็ง
แซ่บเพิ่มเกลือว่าซั่น
เฮ้ยทงยางมามาอยู่ตรงในกระตาโลน่ะ กูเพื่อหยางมันจะโตแม่ก็แม่ก็แม่ยาว
ทางนี้ก็คือสิหมอแกงของเฮาเลยเนาะพี่น้อง แกง
เอาของเฮา
เนื้องัวเนาะพี่น้อง
เอาเขาแจกเอาแล้วนะ
เอาไปเอาลูกเอากระแจกเอาลูก
ทางนี้ก็ยังย่าง
เอามาแจกกระปุกให้ดอก
มาแจกภาษีบัวให้เอา
ย่างนี่พิเศษบ่ย่างนี่
โอ้ยที่ถอกมาบ้านั่นน่ะจะแม่นเห็ดกับเพลงเขานะ
เออเนาะ
โอ้ย
อย่าท้ามาพ่อ <laughs> อย่าท้าบริวารมา <laughs> อย่าท้ามาพ่อแม่
มาแม่กำลัง
อู้มันสิบ่เผ็ดติป่ะไอ้นะ
บ่เพชร บ่เพชร
อยู่เงินอยู่พัวอยู่วงเฮียน
หมอใหญ่เด้
เฮาก็ปบมาเฮาก็บ่ได้บอกเขาเจ้าซ้ำเด้
อ่ะ
ปบมาสิลอยมา
เจ็บท้องว่าอยากกินข้าวว่าซั่นจักหน่อยร้อยว่าแกงขี้เล็กก่อน
เพิ่นนี่เพิ่นสิเอาแกงขี้เหล็กย่อทีมงานเฮาเด้อพี่น้อง <laughs> เฮาอันซีนเฮาบ่ได้กินดอกซื่อ
ซีดกินซีดร้ายเพิ่นว่าความดันขึ้นแต่เราเลยแกง
พี่คือบ่เอามาไว้โต๊ะมันสิบ่ขวำบ่นะฮะ
แม่
ทางเฮือนครัวของเฮาเนาะอัน สวดสวดกันอยู่เนาะ สวดสวดกันอยู่
ไปเอาใหม่เด้อหัวหน้ามายายเนี่ยเด้อไปบอกยายบอกพ่อสิยายจะนั่นบ่
มาเอาโลดยางมาเอาโลดนี่นั่นยังเหลืออยู่
ไปแม่
เด้
ขายเองค่ะขายเอง
เต็มเต็มกระโตกอยู่
เด็กเสิร์ฟเสิร์ฟบ่พ่อ
อาหากันซ้อยแล้วว่างแล้วอาไปเอานะ
เฮาสิเฮาสิไปสัมภาษณ์ทางนี้มันยังคือกินคือบ่เอิ้นทางไหนวะ สิมาสัมภาษณ์ทางนี้ว่าซั่นกิน
มามามา
ยับเข่ากัน ยับเข่าซิเฮ้ยกันเอากินนี่ยับเข่า
มารับที่
เป็นไร ไปแอน
บายดีพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บ
เอ้ย
มีเส้นงัวอยู่ไสปลาแอนอยู่บังหัน
บื้อ อย่าเด้อพี่น้องอย่าเอิ้นไปแอน
เออ
กันมีสินงัว
ขาเธอนายอย่าเอิดปลาแอนเด้อ
กันมีสินงัวเฮาสิซีมกันเนาะพี่น้องเนาะซีม แซ่บๆนำกันเนาะ
นี้
อุ้ย
มาหามันยิ่งมาจ้า
อืม
เขาหาทางจากมืออ่ะ
คือมาคมค่ะคมแหน่ให้เนาะ
ย่อไปอัดไปกูบาทนี่แหละเลย
ย่อไปได้ไหม
นี่แรกกูสิสุ ย่อไปได้ไหม นางการเด็กสิสุ
แซ่บๆเนาะพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บขนาดนั้น
ขายร้านนะ
อืม
สุบเลยสบ
ชุบแล้วหันจึงเอาไปไป
ตั้งแต่แกงน่ะ
เฮ้
มองใครหนัก มองใครนั่นแล้วก็อยากเนาะ
เขาก็หิวคือกัน
เอากระถากินพร้อมกัน พระชิโยไปแต่หมองเดียว
มันถูกได้ไหน
เนาะ
สิบ่อายเขาบ่
เจ้านายก็สิเลี้ยวเบิ่งเลยเนาะ
อย่าจูปากเด้อพี่น้องบ่ได้ยินดอกว่ากันโซเลกันนี่บ่ต้องได้ยินเด้อ
เอาไปสูบเท่านั้น
ถ้ากินพร้อมกันทะละจังได๋เพิ่นก็ได้แล้วแล้วแหละ
สิบห้านาทีวันนี้แหละเขาสุบแล้ว
แม่น
ไปย่อยแต่ผู้เดียวบ่ซอยน้องหอมมาเด้อ
อืม เอาพร้อมกัน
ซอยเอียพ่อพี่ใหญ่ใส่
สิมาเบิ่งเจ๊เกาเหลาอันลาบซีนเนาะพี่น้องมื้อนี้ แซ่บหรือบ่แซ่บสิเหลือคันบ่แซ่บน่ะมันเรือแล้วพี่น้องมื้อนี้คันแซ่บน่ะบ่เรือมา
อันแซ่บแซ่บเขากสิดาเขางานนี่แหละ
<laughs> ด่าเจ๊เด้อ เจ๊กับเราสิเป็นคนสุข
เนาะเห็ดเข้มๆไว้มันจังเรือละ
นานพังเด้อพี่น้อง
โอ้
อย่าหามาเด็ดขาดเพื่อนเจ๊กับเรากันแนวนี้
แซ่บโลดแซ่บโลดจะไม่ว่าเข้มเด้อหรอเขาสิว้าว
เข่ากล้องคอยเด้อ
ไปงานใดกับเข้มไปงานใดกับเข้ม
เดี๋ยวว่านะเข่ากล้องคอยเด้อเจ๊เอ้ย
เว้าหยอก
ฮะ
คือหมอน อันเข้มยัง
เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเจ๊กับเราสุก เนื้อเนาะพี่น้อง อืมเจ๊
เพียพี่น้อง
แซ่บเลย
นอนเพียพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่แซ่บไปอยู่ที่ห้าวนี่แหละ
นี่แล้วจองห้องนอนพี่อ่ะ
อันนี้คือนอนเพียได้อันนี้นะมันเพียนอน
แม่น้องมอสไปหาซ้ำไหมฮะแหน่
เฮ้ยอันเอาทงยางอันนี้
สาม จอง
เจ๊เอาทงยางนะสวมใส่มือนะคล้นเอาเลย
แต่จะรอพอ
เฮ้ยเจ้าคือว่าเอาเกลือบางนัวใส่ก่อนเฮ้ยตัวจังคล้นเถอะเดียว
มา
บุญนาพี่น้องขนาดแม่ครัวยังให้เขาบอกเอามาสลัด
ไหนเฮ้ยเอาบ่เอาบ่พา
เอาผ้าหอมมาให้ก่อนเด้อ
เอาบ่พาใส่ตั้งแต่อันอันนี้
พี่น้องเบิ่งดูพี่น้องความแซ่บมันสิอยู่หม่องใด
เบิดกะคักเบิดกะคักบ่แม่นยังเบิดบ่ได้ยันเป็นนัวเบิดได้
บ่อันสุอันนะไว้ซื่อๆบ่ได้สุกเบิด
<laughs> ยันแนวอื่นเบิดพี่น้องเอ้ยได้อีหยังกับ
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> อีหยังกะ
มาเพียมาเพีย
อีหยังกะยาดอกเบิดกะดิ คันแนวแซ่บ
แซ่บ อุ้ย
เกลือได้สนะ
อย่าถ่ายเฮ้ยเฮ้ย
เกลืออย่าบอกนะเกลือเป็นไงอ่ะเกลือมาดูอ่ะ
ฮะ จะโอ้ยกูเอาไปมาแห้งกูก็บ่ได้โฟกัสไปที่นะมึงได้กูไปกลางง่างอยู่
จังหน่อยเขาจะสิว่าคือคือจะแซ่บ
เออตัวนี้จังหวะเขาเบิ่งดูบ่จ้าเคย <laughs> บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง
ไม่ทัน
เจ๊เกาเหลาอัน ห้าสี่ห้าสี่ห้าสั่ง
พันวิวล้านวิวถึงเมื่อเลย
เศร้าๆเนาะพี่น้อง ตอนนี้เจ๊เกาเหลากำลังมา
มาสิดังสิไม่ดังเงินเจ๊กับเรา
เนาะอุ้ยเศร้าเนี่ย จน
เจ๊กับเราบูติน
<laughs> เฮ้ยเปลี่ยนใหม่เจ้าเฮ้ยชนะ
เจ๊บูตินสินบ่
<laughs>
ลาบซีพี่น้อง อาหารเกิดพี่น้อง หมดเจ้ามาได้พี่น้อง
หมุดจอมาเลยแต่ บ่กล้าหมุดดอก แซ่บปันใดกันเนาะ
แกงขี้เหล็กเฮ้ยมันพอดีมัน โอเค
ซีมบัตร
เป็นอะไร
มีน้ำปลาบ่
ตาเพ่นมันปลาให้ยนนะ
มีน้ำปลาบ่แอน
ให้ยนหน่อยเด้อ
เฮ้ยคือบ่บ่เอาเกลือมาใส่
ป้าน้ำปลามีบ่ทางใน
มันเป็นอะไรเฮ้ยมันบด
แอนให้กระซับแกงมามาแบ่งไว้
เอานี่สุกเบิดแม่นี่
นี่เอาเฮ้ยใส่หน่อยหนึ่งเฮ้ยเอ็งว่ามันอยากแซ่บเลย
ยัง
มาจะกิน
ตามเฮ้ย
เขาอยู่เพื่อนนั่นเด้โอ้ยเอาก็ยอมกัน
ไม่ได้นี่อันน้ำมันนี่ก็ได้
เอาว่ามันอยากพอดีเลยเลย
เฮ้ยผักหอมซอยมาเองไหม
เฮ้ยบ่ทันละทรงขนาดเขาเจ้าเห็นแล้วละมัน
ใช้ผักหอมซอยได้
เรื่องมากเลย
มีแต่ผักหอมอันนี้
ไม่ยดเอามา
จะให้แบ่งไว้ได้เลยจะบอกให้
แบ่งกัน
มันแบ่งบ่ได้เลยแล้วบัดนี้เฮ้ย เองว่าสูบโลดนะเจ๊
มาสิบูของ
มันสิบ่พอมันบ่ได้พอได้เฮ้ยมันบ่แม่นน้อยได้คนน่ะ
โอ้ยอีกสามโตยังบ่พอก็คือ
คนหลายอยู่ได้
ถามหัวน่ะ ลุงสุกวัดบะหรือแบ่งไว้
มันสิ
ฮะ เนาะ เมียพอแห่งมา เมียพอเมีย
พี่นางว่าสิบ่มาพี่แรงมื้อแรงนี่แม่นบ่ เฮ้ยคือสิส่งเลยเฮ้ยอย่าพาซุปเองว่ะ
ถ้ายังมันเพศแล้ว
เห็นอะไรก็เจ้ายังซุ่มอยู่
เวียดโมงแล้ว
ผักหอมมาเนาะทางนั้น นี่กันเป็นไงลองนะงาม
เนี่ยมีลอง ซื้อเอามาเนี่ย
ๆผักบัวบ่มี
พี่มาไว้มาเลยจะกินข้าวกับกิน
มีแต่ผักเสริมคือกัน หอมแหละผักเสริมกับมันนี่หอมแหละ
ลากให้เขาเจ้าจับเด้อขนาดหลายๆคนน่ะ
ถ้าคือเบิ่งทั้งทั้งนั้นแล้วล่ะบ่ทั้งหน้าแกงฮะนี่เนาะ เป็นเท่าไดบาทนี่ เรียบร้อยทางนี้ เฮาสิซีมได้พี่น้องอันนี้ สาธุ แซ่บแซ่บอยู่ อันนี้ย่างเนื้อพี่น้อง ย่างเนื้อทางนี้ เอาสิได้ลอยแล้วพี่น้องเอ้ยจังหน่อยนี่ <laughs> ลอยจักตอดหนึ่ง แกงพี่น้อง
ยอมจิ้มแล้วเลย
เด้เฮาไว้
บอก
เฮาไว้นั่นนี่ให้โอ้ย อันใดก็ดี
โอ้ยเอาเอาอยู่บ่หนึ่งไปไม่บ่หนึ่งเฮ้ย
โอ้ยเฮาไว้ไว้
แต่ว่าพัวเขา
ว่าสิว่าสิเอาให้แล้วเห็นกดโทรศัพท์อยู่ก็เลยโอ้ยบ่รบกวนดอกว่าซั่น แกงพี่น้องอันนี้ อู้ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บพี่น้อง มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ เฮาสิเข้าไปเบิ่งในครัวทางในทางในพี่น้องสิมันสิจกข้าวได้ทางนี้
เขา
อู้ยติบข้าวบ้านอะโมง โพดโพ
ตัดกดมาแล้ว
ตัดมันอยู่บ่
กันไกลเด้ แขกก็หลายอยู่ได้บ่แม่นบ่หลายเด้อแขกคำมื้อนี้ก็ได้
ปีกปีกปีก
โอ้ปีก
เข่าเลยเด้อ อ่ะจ้ะไปให้กูได้แม่ก่อนกูสิตั้งบ่งใด
หาหมอ หาหมอตั้งแกงขี่บ่ได้บัดนี้แกงขี้เหล็กพี่น้อง
หาหมอกูมีเนาะเอามาอยู่หาหมอนะ
เอามาเลยเนาะไม่ได้นะ
มา
เฮ้ยมึงเอาของเขาไม่
ล่างพักป่วยกูน่ะใช่ไหม
มันบ่มีผักบัวมัน
อืมบ่มี
ใส่กับอะไรเรา
ไม่ใช่น้ำเย็นน่ะ
โอ้เพิ่นก็กระซุ่มประชุมกันหึงอยู่เนาะ ทางนี้ก็ยังไหลแมงวันอยู่พี่น้อง แดดแดดตอนนี้กับพี่น้อง จากขึ้นครัวไปอันหมองเพิ่นประชุมกันละใกล้กันเติบได้ โรงเรียนใหม่ โรงเรียนเก่าที่เขาเฮ็ดเทือนเฮ็ดครัวอยู่ตอนนี้เนาะ ค่ะก็จะดำลาภาษาพี่น้องไปเพียงสำนีแล้วเนาะสิ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งหน่อยเด้อพี่น้อง บ๊ายบายพบกันคลิปหน้า พบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบาย